ผมไม่รู้เราจะกางเต็นท์ตรงไหนได้บ้างครับ เดี๋ยวผมลองไปถามพี่เจ้าหน้าที่ดู สวัสดีครับ
ครับผม
เต็นท์นี่เราสามารถกางได้ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ตรงไหนก็ได้ครับ
โอเค
เอาเต็นท์มาเองใช่ไหมครับ
เอามาเองครับ มีค่าบริการอะไรอีกไหมครับ
ถ้าเอาเต็นท์มาเองคุณละ30 บาทนะครับ
โอเค
ต้องออกมาจ่ายด้านนอกนะครับผม
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเราจะต้องชำระเงินที่ตรงที่ทำการอุทยานก่อน เป็นค่าบริการ 30 บาท ก่อนที่เราจะมากางเต็นท์นะครับ ซึ่งเราเพิ่งขับผ่านมาเมื่อกี้นะครับ คือผมไม่ได้ดูรีวิวไม่ได้หาข้อมูลศึกษามา ก็เลยไม่รู้ว่าต้องชำระเงินที่นั่นก่อน ที่เราจะเข้ามากางเต็นท์ที่นี่ ก็นั่นแหละครับ ใครอยากเที่ยวก็ต้องหาข้อมูลดีๆ แต่ผมว่าเที่ยวแบบนี้ก็สนุกดีนะ เราไม่ต้องคิดไม่ต้องเครียดอะไรมาก เพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ไกลมาก สักประมาณไม่ถึงกิโลมั้งไม่แน่ใจออกไปแป๊บหนึ่งแล้วก็เลี้ยวขวา เมื่อกี้ขับผ่านก็เห็นอยู่ แต่ว่า ก็ไม่ได้รู้ว่าเราจะต้องชำระค่าบริการก่อนที่จะเข้ามา เก็บตามนั้นเลย นี่ก็เป็นทางเข้าที่ทำการอุทยานนะครับ ที่เราต้องมา ชำระค่าบริการลานกางเต็นท์ จริงๆ เราเรียกว่าเป็นค่าบำรุงรักษาสถานที่ดีกว่านะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีพี่ๆอุทยานที่คอยรักษาความปลอดภัยให้เรา อากาศค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย ผมตื่นเต้นมากจะได้อาบน้ำแล้ว ก็ตรงนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์โซน B เป็นโซนที่เราเลือกไว้นะครับ เมื่อกี้ผมเอาเต็นท์ไปวางจองพื้นที่ไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดู ที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นเป็นน้ำตก ดูด้วยสายตาคือสวยมาก ก็ตอนนี้ผมก็กางเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนแรกที่ผมตั้งใจไว้คือถ้ามาถึงที่เนี้ยผมจะกางเต็นท์อาบน้ำแล้วก็รีบนอนเลย เพราะว่า ผมเหนื่อยแล้วก็ไม่ได้พักมาหลายวัน ตั้งแต่ม่อนจองแล้วก็ไปอุทยานแห่งชาติแม่วาง แล้วก็มาน้ำตกแม่กลางมานี่อีกทุกๆที่อ่ะ เป็นที่ต้องใช้แรงทั้งนั้นเลย แต่ว่าพอมาถึงอ่ะผมรู้สึกว่า มันจะมีชุมชนเล็กๆในเนี้ยเป็นชุมชนที่น่ารักมาก ผมก็เลยอยากจะลองเดินดูก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาอาบน้ำแล้วก็ นอน โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูชุมชนนี้นะครับ มีจุดบริการชาร์จไฟฟ้าให้นะครับ จะเป็นศาลาตรงนี้ แต่ว่าเนื่องจากมันมีแค่สองเขาเรียกว่าเสียบได้แค่สองปลั๊ก เราจึงต้องนำปลั๊กพ่วงมาเอง โอเค ปลั๊กพ่วงเนี่ยเขาหาซื้อได้ก่อนแถวเนี้ยครับ
ได้ครับ
เพราะว่าเขาเสียบไว้เนาะ
เดี๋ยวเอามาพ่วงออกนี่ไปที่สามแยกน่ะสามแยกที่มีสามแยกที่โรลากันน่ะจะมีปลั๊กพ่วงขาย
ครับผม สามแยก โอเคครับ แล้วก็ ที่นี่แถวนี้มีลานออกกำลังกายแบบสาธารณะครับแบบ
ไม่มี
สนามกีฬาเทศบาลเนี่ย
ไม่มี
แบบนี้เนาะ
ไม่มี
โรงเรียนนี่เข้าเล่นได้หรอ
โรงเรียน
มันมีที่ออกกำลังกายของโรงเรียน
ไม่มีโรงเรียนก็ไม่มีรู้นะลุงก็ไม่แน่ใจไปได้ครับไป
อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมลองเดินครับขอบคุณครับ
ลองไปดูกันนะครับ ครับ
คือผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ออกกำลังกายมาหลายวันเนาะ ผมก็เลยอยากออกกำลังกายซะหน่อย จริงๆไม่ใช่หลายวันนะผมไม่ได้ออกกำลังกายมาสัก3 เดือนได้ละผมอยากดึงข้อวิดพื้นอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวลองไปหาดูว่ามีที่ไหนบ้าง ตรงนี้เป็นร้านหมูกระทะนะทุกคน ไปอุทยานที่อื่น หลายๆที่ก็คือ เราอาจจะกังวลเรื่องอาหารเรื่องอะไรเงี้ย แต่มาที่นี่คือ เรื่องอาหารเราไม่ต้องกังวลเลยที่นี่เรามีร้านมีทุกอย่างเยอะมาก มีทุกอย่างจริงๆ นี่นะ คาเฟ่น่ารักมาก ที่สำคัญนะครับที่นี่คลื่นสัญญาณโทรศัพท์เต็มนะครับ ใครห่วงกังวลว่าจะไม่มีเน็ตเล่นหรือว่า จะติดต่อกับใครไม่ได้ตรงเนี้ยไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่า สัญญาณโทรศัพท์เต็มตลอด ผมลองเล่นดูแล้วก็แรงด้วย สนามกีฬาเทศบาลไม่น่ามีนะครับทุกคน โรงเรียน ร้านค้า ผมไม่แน่ใจว่าลุงทำอะไรเดี๋ยวผมจะไปดูใกล้ๆ สวัสดีครับ อันนี้เป็นข้าวปลูกงาก่อนครับเนาะ
ข้าวปลูกเขาบอกข้าวปลูกปิ้ง
อ๋อ ลุงดูแข็งแรงมากเลยนะครับ ทำขายไหมครับอันนี้ ขายยังไงครับผม
ขายชิ้นนี้20 บาท
ชิ้นละ20 บาทผมขอชิ้นหนึ่งครับ
เหมือนได้เป็นด้วย
อ๋องั้นเดี๋ยวผมไปเดินเล่นเดี๋ยวผมเดินกลับมานะครับครับผม เหมือนข้าวปลูกงาที่แฟนผมชอบนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยว บอกลุงไว้ว่าเดี๋ยวผมไปเดินเล่นก่อนเดี๋ยวผมจะกลับมา ข้างล่างเป็นโรงเรียนนะครับ เหมือนนักเรียนน้องๆเขาจะเล่นอะไรกันสักอย่าง เดี๋ยวผมจะลองไปดูว่าผมมีอะไรที่ผมสามารถเล่นได้ไหม แต่ไม่รู้ว่าเขาจะคิดว่าเป็น โจรลักเด็กหรือเปล่า โอ้วันนี้ยังเสียว เดี๋ยวเราค่อยเดินกลับมาถามนะครับ จริงๆผมก็คิดว่าผมอยากได้เสื้อกันหนาวเพิ่มนะครับแต่ว่า จากประสบการณ์ที่ผมเที่ยวมา ตอนแรกเราจะร้อนแต่ถ้าเราเดินเร็วๆ ร่างกายเราจะอุ่น มันก็ร้อนขึ้นมา น้ำตกที่เรากางเต็นท์จะขึ้นทางนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ในแผนแต่พรุ่งนี้ผมจะขึ้นไปดู คือดูไกลๆยังสวยเลยถ้าผมว่าดูใกล้ๆมันน่าจะสวยมากแน่เลย ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตอนนี้ผมหาซื้อปลั๊กพ่วงอยู่นะครับเพราะว่า ผมจะไปเสียบไฟฟ้าเผื่อแบตโทรศัพท์หมดแล้วก็แบตกล้องหมด ตรงนี้มีชายสีด้วย ชายสีมีเกี้ยว ลาบขม ใช่ จริงข้างล่างก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมจะเดินกลับขึ้นไป ยังไม่เจอปลั๊กพ่วงเลยว่าจะซื้อได้ที่ไหน แต่เบียร์มีทุกที่ นั้นไม่น่ามี หมู่บ้านข้างบนเนี่ยแอบคล้ายบราซิลอยู่นะครับมันจะเป็นชั้นเป็น layer ลงมา ก็หลังจากที่ผมเดินสำรวจได้สักประมาณ15นาที ด้านในก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ความเจริญจะอยู่แค่แถวๆอุทยาน หรือลานกางเต็นท์ แค่นั้น ส่วนด้านในก็จะเป็น บ้านของ ชาวบ้านในชุมชน นี่เป็นน้ำตก พรุ่งนี้ไปแน่ ในนี้ก็ไม่มีอะไรละ ไม่มีสนามกีฬาเทศบาลนะครับผมก็เลยตั้งใจว่า จะเดินไปเรื่อยๆให้ครบชั่วโมง แล้วก็จะกลับไปวิดพื้นสัก200ก่อนอาบน้ำ น่าจะเสร็จอัพสัก100ก็จะเห็นว่าด้านบนเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรขายแล้วก็จะไม่ค่อยเจริญเท่ากับด้านล่าง ที่จะมีของขายเยอะมันจะดูเจริญแล้วก็ หาของกินได้ง่ายแต่ก็จะเป็นแค่แถวอุทยานนะครับ เนื่องจากไม่มีสนามกีฬาเทศบาลหรือว่าสนามกีฬาชุมชน ผมก็เลยตั้งใจจะเดินไปเรื่อยๆ ให้ครบ30นาทีหรือ1ชั่วโมง เพื่อในการเดินเที่ยวในชุมชนให้แบบ ให้ได้ถึงชุมชนจริงๆ แค่ไม่ได้แบบมากางเต็นท์แล้วก็มาเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยว จริงข้างบนก็ดูเหมือนไม่มีอะไรแล้วนะครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่าถ้าขึ้นไปอะวิวน่าจะดีมากๆก็เลยลองขึ้นมาดู เล็กน้อย ที่ผมเดินขึ้นมาทริปชิวๆไม่มีอยู่จริง โอ้ ตรงนี้จะเป็นทางที่ผมเดินขึ้นมา เหมือนจะเป็นทางไปน้ำตกนะครับแต่ว่า ผมจะไม่ไปวันนี้นะวันนี้ผมแค่เดินเล่น ผมคิดว่าข้างหน้าไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ โอ้ตรงนั้นหายไป ก็ข้างบนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกลับที่ลานกางเต็นท์ซึ่ง ลานกางเต็นท์ของเราจะอยู่ตรงนู้น ผมก็เดินมาไกลพอประมาณ เพื่อมาสำรวจชุมชน โอเคเราไปเจอกันข้างล่างครับ นี่ ก็ซื้อมาแล้วครับแต่ว่าลุงที่ทำเมื่อกี้ไม่อยู่แล้ว โอเค มีน้องก็ช่วยทำด้วยนะครับ นะครับ ช่วยยายทำเหรอครับ
ล้วนอ่ะล้วนอ่ะล้วน
<laughs> ครับผม มันก็เหมือนข้าวปลุกงาเหมือนข้าวปลุกงาที่แฟนผมชอบแต่เหมือนเขาเรียกที่นี่เขาเรียกว่าข้าวปลุกเฉยๆ หลังจากที่ผมเดินเล่นประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดินสำรวจหมู่บ้านรอบๆตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ที่ลานกางเต็นท์แล้วนะครับ เด็กๆทำอะไรครับ
นั่นครับ
ชื่ออะไรครับคนนี้ชื่ออะไร
ต้นกล้าครับ
ต้นกล้าอยู่ปออะไรครับ
ป.6 ครับ
ป.6 มีแฟนยัง จริงว่า คนนี้มีแฟนยัง
ยังครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อคีครับ
ชื่ออะไรนะ
คิด
คริส พี่ชื่อพีทนะครับผม ไปเที่ยวหาพี่ไปเที่ยวหาพี่ในนั้นน่ะ <laughs> แซวเด็กๆอันนั้นร้านแหละ มีอีกร้านหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ดูนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นร้านอะไร คือเรามาถึงแล้วเราต้องสำรวจให้ครบ เราต้องรู้ให้หมดว่าคือร้านอะไร อ๋อ โอเค เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับของอุทยานที่เราพักอยู่นี่เอง เดินเล่นแป๊บเดียวเผื่ออีกทีก็มืดแล้ว ข้างในจะมีไฟฟ้า แล้วก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่อุทยาน คอยรักษาความปลอดภัยให้ 24 ชั่วโมง สำหรับใครที่มาคนเดียวอย่างผมก็ ไม่ต้องห่วงว่าจะอันตรายนะครับ แต่ผู้หญิงอาจจะลำบากหน่อย วันนี้ผมก็อาบน้ำเสร็จแล้วครับ อากาศประมาณ 7-8 องศา จะเห็นได้ว่าควันออกปาก ในกล้องไม่รู้เห็นปะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่นอนของผมในคืนนี้ ถุงนอน โอเค เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ ไฟไหม้ป่าวะเนี่ย โอเค วันนี้ผมก็คงต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงแต่เท่านี้ แต่ผมยังมีทริปต่อไปเรื่อยๆ เพียงแค่วันนี้ขอปิดวิดีโอไว้เพียงแต่เท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ